มาพูดถึงบิ๊กแมตช์นะครับในเกมวันเสาร์ต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวต่างๆ
ครับ อืม
อย่างเช่น
อืมอืม
ก็คือคู่ที่โปลิศเทโรเนี่ยพบกับ
อืม
เอส จี เมืองทองยูไนเต็ด
ครับ
การโคจรมาพบกันของทีมเก่าของโค้ชแบนโค้ชแบนเนี่ยก็คือคุมเมืองทองแล้วก็ประกาศความรับผิดชอบ
ใช่ เมืองทองมาก่อนอืม
แล้วก็ได้รับงานกับเทโรปรากฏว่าเทโรเล่นดีมาก
ใช่ อืม อืม
สองศูนย์ นำก่อน
อืม
นะครับ
ก็ขึ้นนำไปก่อนครึ่งแรกแล้วต้นครึ่งหลังก็มายิงสองศูนย์เกมทำท่าเหมือนว่าจะจะฝั่งเทโรน่าจะสามคะแนนง่ายๆ
ครับ ใช่นะครับ
แต่มันพลิกหมดเลย
โหต้องบอกว่าวันนี้เกมเป็นเกมที่
อืม
เอส จี เมืองทองเนี่ย แสดงให้เห็นว่ารูปแบบการเล่นและก็ความอดทน
ครับอืมอืมอืม
ของโค้ช
ใช่
เคอร์ซิตเนี่ยผมว่าวันนี้เขาทำได้ดีมากนะครับ
อืม ใช่ครับ
การทำให้ลูกทีมกลับมายิงถึง สี่ ประตูแล้วก็แซงชนะได้เนี่ย
อืม อืม
อย่างเช่นคนที่น่าชื่นชมก็คือวิรุธกายเย็บ
อ่าลงมาแค่ห้านาทีก็ยิงได้อะ
นะครับ คือแกเกมทางฝั่งซ้ายเนี่ยทำให้เมืองทองเนี่ยดีขึ้น
ใช่ฮะ อืม
ทันตาเลย แล้วก็ได้ประตู
ใช่ อืม
แล้วตัวเขาก็ทำประตูได้ด้วย แล้วก็แอสซิสต์ได้ในเกมนี้รวมถึง
ถูกต้อง อืมอืมอืม
ปรเมศวร์ อาจวิไล
อืม
นี่คือนักเตะดาวรุ่ง
ใช่ฮะ
แล้วก็มีชื่อจารึกทำประตูในเกมนี้อีก
ใช่ครับก็เมืองทองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องเกมรุกอยู่พักหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะยิงไม่ได้
ครับ อ่า
แล้วเนี่ยเกมนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็กลับมาแล้ว
ครับ
เรียกความมั่นใจกลับมาในช่วงหลังจากที่เบรกไทยลีกไปเฮอร์เบอร์ตี้เอยก็ยิงลูกที่เก้าสิบเก้าแล้วนะ
ครับ
จ้าจ้าก็กลับมาฟอร์มดี
คือต้องบอกว่าเมืองทองสองนัดตั้งแต่พักเบรกมาเนี่ยแปดประตู
ใช่ อืม
นะครับ คือยิงทีมต้องบอกเป็น big name นะ ก็ชลบุรีก็ต่อด้วยเทโรนะครับต้องบอกว่าเทโรเอง
ใช่ อืมอืมอืม
เสียดายมากที่วันนี้พวกเขาเนี่ยไม่มีแต้มนะครับนำถึงสองลูกนะครับไม่สามารถจะปิดเกมได้
ใช่ อืม อืมอืม อืม
วันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเกมรับ
ปัญหาเดิมๆคือเรี่ยวแรงเหมือนเดิมเลย
มีปัญหา ครับ
ถ้าถ้าได้ดูจากที่นัดอุ่นเครื่องในช่วงพักเบรกเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจแล้วก็เรื่องพละกำลังในช่วงท้ายเกมเหมือนกัน
ครับ จะเห็นว่าลูกทั้งสี่ประตูที่เสียเนี่ยจะเห็นว่าคู่เซนเตอร์
อืม ครับอืม
แล้วก็กับผู้รักษาประตูอาจจะมีการสื่อสารกันที่
อืมอืมอืม
ค่อนข้างยังไม่ชัดเจนนะครับทำให้
ใช่
ค่อนข้างเสียประตูครับ ต้องเทโรเนี่ยเองต้องไปโฟกัสกับฤดูกาลที่เหลือเนี่ยอย่างหนักเลยนะครับ
อืมอืมใช่ฮะอืม
เพราะว่าคงจะ เรียกว่าถ้าเกิดทำลูกใส่ประตูคู่แข่งได้แล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรก็ตามก็คือต้องรักษาสกอร์นั้นไว้แล้วก็จะเก็บสามคะแนนต่อไปนะครับ
อืมอืมอืม ถูกต้องใช่ครับ